ความเชื่อเรื่องของโชคลางในวันตรุษจีนนะครับ สำหรับในเรื่องของวันตรุษจีนแล้วก็ประวัติทางคนค้นดวงก็ได้มีลงไว้แล้วนะครับท่านสามารถไปค้นหาดูได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของความเชื่อในโชคลางของวันตรุษจีนครับ ในวันตรุษจีนครับเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าทุกคนจะไม่พูดคำหยาบคายที่ไม่เป็นมงคลนะครับหรือว่าความหมายที่เป็นในๆนะครับรวมถึงคำว่าสี่ซึ่งออกเสียงคล้ายกับความตายนะครับก็คือซีนะครับต้องไม่พูดถึงความตายหรือการใกล้ตายและเรื่องผีสางเป็นเรื่องที่ต้องห้ามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในปีเก่าๆก็จะไม่เอามาพูดถึงนะครับซึ่งการพูดก็ควรจะมีแต่เรื่องของอนาคตและทุกอย่างที่ดีกับปีใหม่ครับ ต่อไปนี้คือหกข้อในเรื่องของความเชื่อด้านโชคลางในวันตรุษจีนครับ หนึ่ง หากคุณร้องไห้ในวันปีใหม่คุณก็จะมีเรื่องเสียใจไปตลอดทั้งปี อย่างที่ทราบครับในวันตรุษจีนเราก็จะไม่พูดคำหยาบคายนอกจากนี้ครับในเรื่องที่อะไรที่ไม่ดีเราก็จะไม่พูดและกระทำนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการร้องไห้เพราะการร้องไห้เนี่ยมันแสดงออกถึงความโศกเศร้าเสียใจนะครับซึ่งคนจีนเชื่อกันว่าถ้าร้องไห้ก็จะร้องไห้ไปตลอดทั้งปีนะครับ สอง การแต่งกายและความสะอาด ในวันตรุษจีนนี้เราไม่ควรที่จะสระผมนะครับเพราะว่านั่นจะหมายถึงเราชำระล้างความดีของโชคของเราออกไปสีของเสื้อผ้านะครับควรจะเป็นสีแดงเป็นสีที่นิยมสวมใส่ในช่วงเทศกาลนี้สีแดงถือว่าเป็นสีที่สว่างสีแห่งความสุขซึ่งจะนำมาซึ่งความสว่างและก็เจิดจ้าให้กับผู้สวมใส่ เชื่อกันว่าอารมณ์และก็การปฏิบัติตนในวันปีใหม่นั้นจะส่งให้มีผลดีหรือผลร้ายตลอดชีวิตทั้งปีเลยก็ว่าได้เด็กๆและคนโสดรวมไปถึงญาติใกล้ชิดจะได้อั่งเปาซึ่งเป็นซองสีแดงเหมือนกันเห็นไหมส่วนธนบัตรก็จะได้ใบใหม่ๆโชคดีนะครับ สาม วันตรุษจีนกับความเชื่ออื่นๆสำหรับคนที่เชื่อเรื่องโชคลางมากๆนะครับท่านก่อนจะออกจากบ้านหรือไปไหนเนี่ยอาจจะมีการดูฤกษ์ดูยามนะหรือใครที่มีตังค์หน่อยก็ไปปรึกษาซินแสได้เหมือนกันนะว่าจะก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาหรือฤกษ์ยามเวลาจะออกจากบ้านวันนั้นไปกี่โมงอะไรยังไงสวมเสื้อผ้าอย่างไหนมันถึงจะเหมาะสมกับการออกไปติดต่อธุรกิจหรือไปเที่ยวหรืออะไรก็ว่ากันไปตามสะดวกเลยครับ สี่ บุคคลที่พบคนแรก บุคคลที่พบคนแรกอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่เชื่อในเรื่องของความเชื่อโชคลางในวันตรุษจีนนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราจะได้ยินเราจะได้พูดกับคนแรกของคนนั้นมีความหมายมากซึ่งจะส่งผลดีได้ตลอดทั้งปีหรือผลเสียก็จะมีผลกระทบต่อความเชื่อนะสำหรับคนเชื่อเรื่องนี้การได้ยินการร้องเพลงหรือเห็นนกสีแดงหรือเห็นนกนางแอ่นก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ ห้า งดเข้าไปหาคนในห้องนอนนะครับ การเข้าห้องนอนผู้อื่นในวันตรุษจีนถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายมากครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือคนปกติก็ต้องแต่งตัวออกมานั่งในห้องรับแขกนะ หก ไม่ควรใช้มีดหรือกรรไกรในวันตรุษจีน สิ่งนี้นะครับเป็นความเชื่อของชาวจีน เขาเชื่อกันว่าจะเป็นการตัดโชคตัดชัยนะ ตัดความโชคดีออกไป หรือของมีคมอาจจะมาบาดได้นะ วันนั้นเลือดตกยางออกนี่ ก็อาจจะส่งผลให้มีความทุกข์ความโศกความเศร้าอุบัติเหตุตลอดทั้งปีได้นะ อันนี้ก็คือความเชื่อนะครับ ทุกวันนี้ครับ ใช่ว่าจะเป็นชาวจีนทุกคนที่ยังเชื่อตามความเชื่อนี้มานะครับ แต่ทุกคนก็ยังคงยึดถือแล้วก็ปฏิบัติกันมา เพราะสิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกับธรรมเนียมแล้วก็วัฒนธรรม โดยที่ชาวจีนตระหนักดีว่าการปฏิบัติขนบธรรมเนียมมาแต่เก่าก่อนนั้น เป็นการแสดงถึงความเป็นครอบครัวและเอกลักษณ์ของตนเอง